มือใหม่หัดขายออนไลน์ อี พี ห้า มาแล้วค่ะ การที่เราเปิดร้านทาง Facebook นะคะในเพจหรือ Instagram TikTok เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องทำให้คนเห็นร้านค้าของเราค่ะ ร้านค้าของเราในก็คือในที่นี้นะคะก็อยู่ในเพจนะคะ การที่จะให้คนเห็นเพจของคุณได้เยอะเนี่ย คุณก็จะต้องมีการโพสต์ขายสินค้าก่อน เมื่อโพสต์แล้วก็จะต้องแชร์ค่ะ แชร์เข้าไปในกลุ่มนะคะของคนที่สดที่เป็นกลุ่ม target ลูกค้าของคุณนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าขายสินค้าสุขภาพก็จะต้องแชร์ไปที่กลุ่มคนที่รักสุขภาพค่ะ แล้วถ้าหากว่ายังไม่มีคนเห็นก็จะต้องยิง ad นะคะ แต่มันจะมีวิธีการที่ดีกว่าการยิง ad นะคะ เพราะยิง ad ต้องเสียเงิน แต่ว่าวิธีการของ KruJady เนี่ยก็คือการมีคอร์สขายออนไลน์ค่ะ ที่ว่าเรียกว่าสั่งจิตปิดการขายนะคะ ซึ่งคอร์สนี้นะคะก็ไม่ต้องยิง ad ค่ะ สามารถดึงดูดลูกค้าเข้ามาหาคุณในร้านได้แบบง่ายๆ สบายๆ สนใจทักมาได้ค่ะ